ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครับว่างจากงานละครอยู่แล้วนะก็เป็นวันหยุดยาวเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับน้องอิเล็กตัสของผมเนาะนี่ ปูตินกับมารินนะก็มารินก็อยู่กับเรามาประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนแล้วแล้วสำหรับตัวนี้ครับ ปูตินนะก็เป็นนกแก้วตัวแรกของผมเนาะก็อายุประมาณ 4-5 เดือนได้แล้ว สองตัวนี้ก็ราคารวมกันก็น่าจะประมาณ 17,000 18,000 น่าจะได้นะประมาณนี้เนาะก็ตัวนี้ 8,500 ตัวนี้ 9,000 เนาะ ประมาณนี้ ก็เป็นนกลูกป้อนอยู่เนาะ ไซส์ประมาณ4 เดือน 5 เดือนเนี่ยกำลังแบบ ต้องช่วยเขาป้อนเนาะเช้าเย็นนะครับ ตอนนี้จะพาปูตินกับมารินนะครับกลับบ้านด้วยนะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าอยู่บนรถจะเป็นยังไงบ้างนะครับดื้อกันหรือเปล่านะสำหรับ เจ้านก2ตัวนี้นะก็เริ่มเข้าคู่นะเพื่อนนะ มาตอนแรกนี่แบบมารินแบบ ไม่ยอมให้จับเลยตอนนี้ก็คุ้นเคยทำความคุ้นเคยเยอะมากนะนี่พอเอาแขนขึ้นไปนี่ก็ เริ่มรู้แล้วว่าต้องขึ้นมือนะ เห็นแขนคนก็ เริ่มทำความคุ้นชินนะตอนแรกมานี่ไม่ยอมเลยจะกัดอย่างเดียวเลย แต่เขาเงียบๆนี่ก็คือธรรมชาติของเขานะ แต่ปูตินเนี่ยนิสัยคนละขั้วแล้วก็ขี้อ้อนมากนะครับผิดกับตัวเมียเลย ก็ รู้สึกว่ามันเชื่องกว่าเยอะนะเชื่องแล้วก็รู้สึกว่าเชื่องแล้วมันแบ๊วอ่ะตัวเมียเยอะนะตัวเมียมันจะแบบมีความขึงขัง นิดนิดนึงเนาะ แบบว่าจะมีความ แบบไม่มาอ้อนเราดีกว่าไม่บินมาหาไม่อะไรเงี้ยแต่ปูตินจะบินมาหาตลอดเนาะอ้อนเจ้าของ โอเคก็ประมาณนี้นะก็เป็น นกแก้วคู่แรกของผมแล้วกันอิเล็กตัสนะตัวนี้นะวันนี้ก็จะเอากลับบ้านสงกรานต์ด้วยไปอยู่สัก3 วัน 4 วันเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นไงบ้างนะนี่โอเคครับเดี๋ยวไปขึ้นรถกัน ตอนนี้นะครับก็นำนกนะครับขึ้นรถมาแล้วเนาะกำลังกลับบ้านกันครับในช่วงสงกรานต์ ก็เงียบกริบเลย พอเวลาออกจากกรงนะครับมาอยู่บนรถหรือว่านอกสถานที่นะเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะก็จะแบบ เงียบกริบเลยเหมือนรู้ชะตานะว่าจะมาอยู่หลายวัน ก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่า ผมไปอยู่นอกสถานที่นะใช้กรงแบบไหนเนาะ แบบว่าเป็นกรงชั่วคราวนะครับ โอเคก็ระหว่างเดินทางเนาะมันใช้เวลานานนะครับ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ผมก็จะปล่อยน้องเขาเนี่ยออกมาเล่นด้วยนะนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะตื่นขนาดไหน อันนี้เป็นกล่องที่แบบใช้ประจำเนาะก็พาไปเที่ยวมาหลายที่แล้วสำหรับ ปูตินและมารินนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เนาะใช้แบบชั่วคราว แล้วผมก็ จะมีไม้นะครับ มาทำคอนให้น้องเขาด้วยนะนี่โอเค ประมาณนี้ ก็ยังไม่ขึ้นมานะกำลังตื่นทุกตัวเลย เงียบดีเหลือเกินอยู่บ้านนี่แบบโอ้โหร้องไม่หยุดนะเพื่อนๆนะบอกเลย ว่าถ้าหูดับได้ก็หูดับแล้วเนาะ ปูตินเนี่ย เงียบมาริน เงียบนะแต่ผมก็จะขึง cable tie นะรัดไว้ให้เขาเนาะแล้วก็ติดอาหารให้เขาสักหน่อยนะ โอเคครับปล่อยมาเล่นข้างนอกบ้างนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในแบบ เงียบไปหมดเลยอ่ะสงสาร ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาข้างบนทุกตัวแล้วนะเพื่อนๆระหว่างขับก็ จะอยู่ในท่านี้แหละ ให้ออกแบบมาชมโลกกว้างมาเนาะจะได้เห็นแบบวิวด้านข้างนะว่าเป็นไงนะ นี่ อยู่ในกล่องมันแบบเงียบจัดเลยสงสาร แล้วผมก็อาจจะมีคอนนะครับที่ทำขึ้นเองเนาะนี่เอา cable tie นะรัดนะ แล้วก็มีอาหารนะครับไว้ให้เขาแทะนะครับระหว่างทาง ประมาณนี้ ขึ้นไปเลย ก็เดี๋ยวต้องจับนะนี่เขายังไม่รู้นะว่าทำคอนให้เขา ปูติน ลงไป ไปยืนบนคอลูกไป นี่ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ คอนชั่วคราวเวลาเดินทางนะของผมเนาะก็จะทำประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกรงนะครับที่เราเตรียมไว้เนาะเวลาไปข้างนอกนะครับกางเต็นท์แคมปิ้ง หรือว่า ไปเที่ยวด้านนอกนะว่าผมเอากรงอะไรไปนะเวลาใส่นกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาไปเนี่ยคือแบบเขาจะเป็นแบบลูกป้อนอยู่เนาะก็จะแบบร้องไม่หยุดเลย ข้างบ้านแบบด่าแน่นอน ก็เลยต้องเอาไปทุกที่นะครับ นกไซส์นี้เนาะประมาณ4 เดือนถึง5 เดือน นี่แทะแล้วมาลินแทะแล้วนี่ โอเคครับประมาณนี้เลยก็เวลาเบรกเบรกเบาๆนะเดี๋ยวนกมันแบบ จะหัวทิ่มนะเพื่อนๆโอเคก็จะขับไปเรื่อยครับสัก80-90นะครับโอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวระหว่างทางก็จะถ่ายให้ดูด้วยโอเค ตอนนี้นะครับก็เริ่มเดินทางต่อนะครับสำหรับการกลับบ้านสงกรานต์ของเราเนาะนี่ ก็คือเจ้าปูตินกับเจ้ามารินนะครับ ก็เริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว ก็ขับประมาณ 80-90 เนาะ หัวก็จะแบบ กระโดกกระเดกไปกระโดกกระเดกมานะครับเบรกก็ต้องเบรกเบาๆเนาะ ว่าไงกันหนุ่มๆสาวๆ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ปล่อยออกมาเล่นข้างนอกบ้างนะเพื่อจะให้เขาไม่รู้สึกว่าอึดอัดเนาะ แล้วอย่างอย่าเอาแอร์นะครับแอร์รถยนต์เนาะไปแบบไปจ่อเขาโดยตรงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไม่สบายได้นะ นี่ ปูตินแบบ เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วตอนนี้ เอาไปขี่น้องเฉยเลย ดูมันทำเอ้ยอย่าไปทำน้อง ดูมันทำ ก็เกเรนิดนึงนะก็จะกัดกันบ้างนะเพื่อนๆนะกัดแป๊บนึงก็แยกกันอะไรแบบนี้เนาะก็แบบนกมันมีอยู่อันใหม่นะ เพื่อจับคู่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่เบื้องต้นก็ถือว่า แบบรู้สึกว่าสนิทกันเยอะแล้วล่ะมาตอนแรกแบบกัดกันแบบโอ้โหปูตินแบบไม่ยอมอ่ะแบบหวงของมาก ก็จะหวงกรงนะครับแล้วก็หวงของ นี่มาแล้วมาแล้วอยู่ไม่สุขแล้วนี่จะมาหาแล้วเนี่ย นี่ก็แท้ มาแล้วครับมาแล้วนี่อ๋อ ก็ตัวผู้กับตัวเมียแบบจะต่างกันสิ้นเชิงเลยเพื่อนๆ เจ้าปูตินนี่ก็จะรู้สึกว่า ขี้อ้อนมากนี่ขี้อ้อนมาก เป็นไงโลกเป็นไงนี่ขี้อ้อนขี้อ้อน ก็ถือว่านิสัยตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวผู้จะรู้สึกว่า ขี้อ้อนกว่าเนาะแล้วก็ สนิทกับคนมากกว่าอะไรแบบนี้กว่าเนาะ แต่ตัวเมียก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ตัวผู้มันจะแบบติดคนกว่าหน่อย นี่มาเล่น ก็ถือว่า ค่อนข้างนิ่งนะครับนกสองตัวนี้เนาะผมก็ซื้อมาแบบ ในเวลาแบบไล่ๆกันนะ ตัวนี้เราจะเอามาก่อนประมาณ2 เดือนแล้วก็ไปซื้อตัวเมียตามมานะครับราคาก็ตัวเมียจะแพงกว่าครับสำหรับลูกป้อนเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ร้องว่าไม่มานี่บินมาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าตัวผู้นะครับหรือว่า ไอ้ปูตินเนี่ยเวลาบินนะเขาก็จะบินตามนะเหมือนแบบ ทำอะไรก็จะทำด้วยกันน่ะเหมือนว่าเขากินก็จะกินแบบหวงของ เหมือนแบบเวลาเขากินนะครับก็จะแบบมาแย่งกินอะไรกินแบบนี้เนาะเหมือนแบบหวงของกัน จะทำอะไรก็จะทำด้วยดีกว่า ก็จะวุ่นๆหน่อยนะ กลัวอย่างเดียวว่ากลัวเขาขี้ใส่แหละไม่ได้กลัวอะไร ไม่ก็จะเป็น วุ่นๆหน่อยเนาะเวลาอยู่บนรถนะครับนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอ ขับรถนะไปถึงบ้านกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะกรงอเนกประสงค์เนาะ เคลื่อนย้ายได้ด้วยว่าผมทำยังไงนะเวลาไปต่างจังหวัด ไปกางเต็นท์นะครับ ก็ตัวผู้จะแบบรู้สึกว่านิ่งเลย ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าวุ่นวายมากเลย เจ้าปูตินกับเจ้ามารินนะครับ ไม่อยู่แบบในคอนแล้วอ่ะคอนที่ทำไว้ให้นี่คือแบบไม่อยู่แล้วนะ ก็มาเกาะอยู่บนหัวคนนะครับแล้วก็ บนไหล่เราเนาะก็ค่อนข้างติดคนนะครับสำหรับเจ้าปูตินนะ เราเลี้ยงมานี่ก็แบบรู้สึกว่าติดคนที่สุดแล้วนะตัวเมียก็จะแบบ ห่างเหินนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าเชื่องอยู่แล้วก็ เรียกก็มาอยู่นะสำหรับเจ้ามารินนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่จะเลี้ยงไว้ก็ ใครที่จะเอามาเลี้ยงนะก็ดูไว้นะครับสำหรับอิเล็กตัสเนาะก็ เป็นสายพันธุ์ที่แบบอินดี้อินดี้หน่อยเนาะอื่นๆมึนๆหน่อย แต่ว่าก็ติดเจ้าของอยู่เหมือนกัน ตัวเมียก็จะค่อนข้างแบบอินดี้เป็นพิเศษ กว่าตัวผู้เนาะ ใครที่จะเลี้ยง มาเป็นเพื่อนนะก็แนะนำเป็นตัวผู้แล้วกัน แต่ก็ถือว่าเชื่องทั้งสองตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อยู่ที่การเลี้ยงของเรานะครับว่าจะติดคนไม่ติดคนนะว่าจะเชื่องไม่เชื่องอะไรอย่างงี้เนาะต้องมีเวลาให้เขานะฝึกได้อยู่ครับเพื่อนๆ ก็นกแก้วก็เป็นนกที่มี IQ นับสูงเนาะ สามารถฝึกได้ครับโอเคครับประมาณนี้นะก็เป็น ภาพระหว่างทางนะครับก็จะค่อนข้างแบบมืดไปนิดนึงนะมันย้อนแสงเนาะโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะก็ จะมาแนะนำเนาะเวลาเราไปนอกสถานที่หรือว่ากลับบ้านต่างจังหวัดนะเจ้านกสองตัวเนี้ยอยู่ยังไงเนาะมีกรงเคลื่อนที่ยังไงบ้างนะ ผมก็จะใช้เป็นเต็นท์นะครับที่ว่า กางง่ายมากๆเลยเป็นเต็นท์แบบเต็นท์สปริงเนาะ แล้วก็มีราคาถูกด้วย แค่ราคาประมาณ200 บาทนั่นเองสำหรับไซส์นี้เนาะก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับนี่ แล้วก็ทำคอนนะครับแบบชั่วคราวดีกว่าเนาะ ให้เขาอยู่เนาะ ก็กลับมาทีก็มา3 วัน 4 วันนะครับอยู่ได้แบบสบายๆเลย งบประมาณ200 บาทเท่านั้นนะนี่ แล้วก็ หานะครับที่หนีบเนาะถาดนะครับหนีบได้นะ ให้อาหารไว้นะครับ แค่นี้ก็ไม่งอแงแล้วแล้วก็ให้พวกธัญพืชไว้นะเทไว้ให้พวกน้ำไว้เนาะ อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมติร้อนก็เอาพัดลมโกกไปหน่อยนะอะไรประมาณนี้เลยเพื่อนๆนี่เราก็สามารถ
Okay.
ปิดได้นะ เวลาเรา จะออกไปไหนนะไปซื้อกับข้าวซื้อของนะสามารถปิดไว้ได้นะแต่ว่า ถ้าไปทั้งวันเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ไอ้นกปากขอพวกเนี้ยมันชอบกัดนะเพื่อนนะ แล้วถ้าสมมติว่ามันบางเกินไปเนี่ยมีสิทธิ์ ที่จะหลุดออกมาได้นะก็ ถ้าจะอยู่แบบนี้ควรที่จะมีเวลาให้เขาอยู่ตลอดเวลานะ อย่างอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะ กินอยู่ที่บ้านเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถ ใช้เต็นท์แบบนี้ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะออกไปแบบเล่นน้ำสงกรานต์ทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วเรากลับมาเนี่ยไม่แนะนำถ้าไม่มีคนแบบเฝ้าเนาะ เพราะว่าเนี่ยมันบางนะครับมันสามารถกัดได้นะเนี่ย แต่เนี้ยถือว่าเป็นลูกป้อนอยู่เนาะก็ยัง กัดอะไรไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าป้องกันไว้ก่อนเนาะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะเดี๋ยวหลุดไปละยุ่งเลยเพื่อนทีนี้ ก็ประมาณนี้กันผมก็มาแนะนำเนาะ เป็นเต็นท์ชั่วคราวนะครับที่ผมใช้นะก็เวลากลับบ้านเวลาไปเที่ยวเวลาไปนอนเต็นท์ที่ไหนนะก็จะเอานกสองตัวนี้ไปด้วยเนาะเพราะยังเป็นลูกป้อนอยู่นะ ถ้าสมมติว่าไม่เอาไปเนี่ยจะร้องและร้องขอกินข้างบ้านด่าแน่ๆนะก็เลยต้องเอาไปทุกที่นะครับ ก็สองตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ 17,000 นะครับ 17,000 18,000 นะก็ตัวละประมาณ 9,000 ประมาณนี้ตัวผู้จะถูกกว่าประมาณ500อันนี้คือราคาลูกป้อนเนาะ อันนี้ 8,500 ตัวนี้ 9,000 ก็จะแยกสีไปเลยสำหรับอิเล็กตัสนะครับตัวผู้สีเขียวนะครับตัวเมียสีแดง ก็ประมาณนี้นะ ตัวผู้จะน่ารักกว่า ขี้อ้อนกว่านะนี่ก็จะดูขรึมๆหน่อยนะสำหรับตัวเมียนะ โอเคก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน อยู่ที่การเลี้ยงมากกว่านะก็มาแนะนำนะครับเผื่อเป็นไอเดียนะครับไม่มากก็น้อยเลยนะเวลาใครจะกลับบ้านนะครับพวกสงกรานต์ปีใหม่นะ แล้วไม่มีแบบกรงไปด้วยเนาะ แบบติดสัตว์เลี้ยงไปนะครับก็สามารถทำนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวนะก็ขังได้เนาะหมาตัวเล็กนี่ก็โอเคอยู่นะ ก็ สามารถใช้ได้นะเวลากลับไปทีละ2 วัน 3 วันนะก็โอเคอยู่แต่เราควรที่จะแบบ อยู่รอบๆด้วยนะรอบๆเต็นท์นะครับแบบไม่ให้คลาดสายตาไปไหนดีกว่าเดี๋ยว เขาจะกัดเล่นนะพวกนี้ สามารถขาดได้โอเคก็ประมาณนี้ ก็มาแนะนำนะไอเดียนะเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อใครจะเอาไปใช้กันก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยเลยงบประมาณ200 บาทเท่านั้นนะเต็นท์นี้ใหญ่กว่านี้ก็มีก็เป็น400 500นะก็ใหญ่แต่ผมว่าแนะนำนะให้เป็นแบบเต็นท์แบบสปริงอะแบบโยนปุ๊บแล้วก็กางปั๊บนะแบบง่ายมากๆสะดวกมากๆเลย โอเคประมาณนี้นะก็ คลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยกันครับก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ครับมาตลอดเลย ก็จะลงคลิปอิเล็กตัสนะครับอีกนานแสนนานเลยโอเคประมาณนี้บ๊ายบายก่อนเร็วปูตินมาริน ก็เป็นอิเล็กตัสนะครับอายุประมาณ4 เดือน 5 เดือนละ โอเคครับประมาณนี้ครับก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ